สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องคะวันนี้สิพามากินตำตีนไก่เนาะค่ะพี่น้องต้มมาแบบเปื่อยเลยค่ะพี่น้องค่ะ เปื่อยบ่แห้งปานใดพอดีแหนเนาะค่ะ ตอนแรกว่าจะแกะค่ะพี่น้อง แกะแล้วมันเปื่อยแห้งโพดค่ะเปื่อยอันไก่แกะเนาะค่ะก็เลยแกะแล้วมันบ่งามก็เลยตำหมดตีนเลยค่ะมาฮองท้องก่อน ฮองท้องเขาจะค่ำเนาะค่ะเดี๋ยวแสบท้องค่ะพี่น้องค่ะตำมาแบบเผ็ดนัวคือเก่าด้วยเม็ดกระถินแม่พร้อมค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แซ่บแฮง ผักหนอก ผักชีหอม ถั่วพูค่ะ แซ่บมาก แล้วก็โรยเม็ดกระถินมานำเนาะค่ะ มาเด้อแซ่บๆนำกัน ตีนใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งติล่ะ ใหญ่แฮง อาจจะกินลำบากเนาะค่ะแต่ว่าแซ่บๆเมนูเนี่ย นัวแฮง เม็ดกระถิน ถ้าแกะมาเนี่ยจะกินง่ายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าแกะละมุน ก็เลยตำเลยค่ะ แซ่บ เป็นเมนูที่เปื้อนแฮงเนาะค่ะ แต่ว่าได้อรรถรสค่ะพี่น้อง ได้เห็น แซ่บ เป็นเมนูที่เปลืองทิชชู่ค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาแหนนำกันค่ะ ได้อรรถรสมาก แหนตีนไก่ กระดูกบางอันก็ยำได้เนาะค่ะ แซ่บ เป็นเมนูที่เปื้อนมาก เปลืองทิชชู่ พริกแห้งล้วนๆเลยค่ะ แซ่บ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทุลักทุเลแฮงเนาะค่ะพี่น้องเป็นเมนูที่เปื้อนเนาะค่ะกินแล้วเปื้อนเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะถ้ากินมุมมามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาละค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แก่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องนายๆได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องคะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ